สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รักจะมา สาธิตการทำอาหารอีสาน ให้ เพื่อนๆได้รับ ชมหรือบางคนอาจจะชอบอาหารอีสาน หรืออาหารประเภทนี้อาหารอย่างประเภทตัวนี้ก็ได้นะคะเนี่ยตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะทุกคนคงรู้ดีนะคะนี่คือปูนะคะที่แม่รักไปซื้อมาว่าจะมาแกงให้เพื่อนๆดูแต่แม่รักจะขอเอามาให้เพื่อนดูก่อนว่าเอ๊ะเราซื้อมาแบบนี้ ทำยังไงต่อไปจะทำยังไงหรือแนะนำเรื่องปูก่อนว่าบางคนดูไม่เป็นนะคะว่าปูตัวผู้ปูตัวเมียเป็นยังไงนะคะ ปูตัวเมียสังเกตง่ายๆคือฝาข้าง ในท้องเขาเนี่ยจะเป็นฝาใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเนี่ยเป็นฝาใหญ่ๆเนี่ย เป็นฝาใหญ่ๆถ้าถ้าฝามันเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูง่ายๆเลยนะคะเนี่ยตัวผู้นะคะลักษณะอย่างเงี้ย จะมีสองแบบแค่นี้แหละนะคะสังเกตแค่นั้นนะคะ ปูทุกวันนี้โตไม่ทันนะคะ เมื่อก่อนเนี้ย สมัยแม่รักยังเด็กกับยังวัยรุ่นน่ะ หรือยังสาวๆน่ะ ตัวตัวนี้ใหญ่ที่สุดในตรงในในไม้นี้นะคะ แต่สมัยแม่รักตัวนี้คือตัวที่เล็กที่สุดแล้วนะคะเมื่อก่อนจะใหญ่กว่านี้นิดนึงตัวตัวใหญ่นะคะ อันนี้คือปูที่แม่รักจะนำมาแกงนะคะแม่รักจะทำอาหาร คือแกงกับแกงปูหรือเรียกว่าอ่อมปูหรือเรียกว่าอุกะปูในภาษาอีสานนะคะคนอีสานจะชอบกินมากนะโดยเฉพาะหน้านี้ปูเขาจะมันนะคะหน้าหน้าเกี่ยวข้าวหรือหลังเกี่ยวข้าวเนี่ยปูจะมันมากแต่ก็ปูก็หายากนะคะทุกวันนี้ เมื่อก่อนเนี่ยขนาดนี้เนี่ยพูดเลยว่าไม้หนึ่งไม่เกินห้าบาทนะคะอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทก็ยังแทบจะไม่มีนะคะแต่อันนี้คือยี่สิบบาทนะคะที่แม่รักซื้อมาก็เลยว่าจะมาสาธิตการแกงให้ดูบางคนก็ชอบกินแต่ทำไม่เป็น จริงๆแล้วไม่ยากแต่ก็ง่ายไหมง่ายแต่ก็ขั้นตอนมันเยอะเฉยๆนะคะที่จริงไม่ได้ยากเลยนะคะพันอะไรนะคะ ทีนี้แม่รักจะสาธิตการล้างปูให้ดูนะคะ ตอนนี้แม่รักจะสาธิตการล้างปูให้ดูนะคะว่าเราจะล้างแบบไหนทำไมเราต้องล้างก่อนเพราะว่าปูนี่มันมาจากดินหรือจากน้ำส่วนมากนะคะบางทีมีขี้โคลนมีดินติดตัวมันนะคะเวลาเราแกงเข้าไปเราก็จะมันจะถ้าเราไม่ล้างมันมันก็จะเข้าไปในน้ำที่เราแกงด้วยนะคะเพราะเราต้องใช้ปูตัวนี้ ไปทำแกงทีนี้เราจะล้างยังไงถ้าเราซื้อมาเป็นไม้แบบนี้นะคะมันจะล้างง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องจับทีละตัวนะคะแม่รักจะสาธิตให้ดูนะคะถ้าเราซื้อมาเป็นไม้แบบนี้นะคะ เราเปิดน้ำใส่ตัวปูแล้วเราก็หาแปรงแปรงอะไรก็ได้นะคะ เป็นแปรงสีฟันหรือเป็นแปรงอะไรที่เราใช้ที่มันสะอาดหน่อย มาขัดตัวเขาอย่างแบบนี้เลยนะคะ ขัดให้เขาอันนี้คือขัดที่ทำนี่เพื่อให้ดินออก ทีนี้ถ้าเราถ้าเราซื้อมาแบบเขาไม่ได้ใส่ไม้แบบนี้ล่ะ เราต้องได้จับทีละตัวนะคะเนี่ย แต่ก็ต้องระวังเพราะว่า กล้ามเขาจะหนีบเรานะคะนี่คือตัวผู้นะคะเนี่ยตัวนี้ตัวผู้ เนี่ยเราก็เอาแปรงมาขัดขัดให้ดินออกให้เฉยแค่นี้แหละค่ะ อันนี้เราล้างแบบนี้เมื่อกี้ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ อันนี้คือถ้าเราซื้อมาเป็นตัวแบบนี้เอ้ยมาเป็นไม้แบบนี้นะคะ มันก็ง่ายล้างง่าย แต่ถ้าซื้อมาเป็นตัวต้องจับเหมือนแม่รักจับให้ดูเมื่อกี้นะคะ ต้องจับทีละตัว เนี่ย อ่ะทีนี้แม่รักก็จะ ล้างเสร็จแล้วนะคะแม่รักก็จะ สาธิตการแกะปูให้ดูนะคะ เพราะเราจะต้องแกะปูเนี่ย แยกออกระหว่างตัวตัวเขานะคะเขาเรียกว่าหน้าอกของเขานะ กับ กับไอ ไอ้นี้ของเขาในหลังเขาเนี่ยหลังหลังเขาถ้าภาษาบ้านเลยอองอองกับปูนะคะ ถ้าภาษาอีสานนะคะ วิธีแกะนะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเขาหนีบก็เจ็บพอสมควรนะคะ เราก็ค่อยๆจับก้ามเขาไว้นะคะ มือหนึ่งอีกมือหนึ่งเราก็มาแงะเอา อกเขาออกนะตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าอกเขานะคะ เนี่ยหน้าอกตัวนี้ของเป็นหน้าอกของตัวผู้ตัวเล็กๆเนี่ยออกนะคะ ตัวนี้คือตัวนี้เราจะทิ้งเลยนะคะ เราจะไม่ใช้ อ่าแม่รักจะแกะให้ดูหนึ่งตัวก่อนนะคะ หรือตัวสองตัวก่อนนะคะ นี่คือเราจะแกะออกแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดนะคะสองอันนี้แต่เราจะแยกกันไว้ก่อน นะคะสองตัวนี้เราจะแยกกันไว้ก่อนแล้วก็หาถาดมาไว้ ใส่ไว้แล้วก็แยกกันกันไว้นะคะ เนี่ยแยกไว้คนละกองนะคะ อันนี้คือเอาออกจากไม้ก่อนนะคะตอนขั้นตอนนี้แหละจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะทำยากนิดนึง เพราะว่าถ้าคนไม่ไม่เคยจับปูนั้นเขาอาจจะหนีบมือเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตอนช่วงคือขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนเราเนี่ยนะคะ นั่นก็คือแม่รักบอกแล้วว่าให้เราจับข้างด้านหลังเขานะคะ เนี่ยนี่ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวนี้คือตัวเมีย เราก็แกะตัวนี้เขาออกเลยนะคะเนี่ย พอแกะออกเราทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งขยะ แล้วเราก็ดึงเอาขาเขาออกจากออกจากตัวนี้เขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็แยกกันไว้ นะคะ ถ้าตัวเมียนี่จะแกะออกจะแกะตรงหน้าอกเขาง่ายเพราะแผ่นหน้าอกเขามันใหญ่นะคะจะขาดมันขาดจากกันก็ไม่มีเป็นไม่เป็นปัญหานะคะ นี่คืออย่าให้มันเขาออกนะคะ มันตัวนี้แหละนี่คือน้ำมันเขานะคะ ที่เหลืองๆอยู่ในท้อง ในในหลังเขาในกระในกระดองเขาเนี่ยอันนี้เรียกกระดองหรือเรียกภาษานะก็เรียกว่าออง ภาษาอีสานเรียกอองนะคะ ภาษาอาจจะกระดอง นะคะหรือหลังเขานั่นแหละ เนี่ยตัวเหลืองๆไอ เนื้อเหลืองๆที่อยู่นี่คือเรียกว่ามันของเขานะคะ มันจะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงตัวนี้แหละนะคะ ส่วนมาก อ่ะแม่รักจะขอแกะได้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่านี่เรียกว่าอันดับอันดับแรกนะพูดอีกครั้งหนึ่งเราจะแกะหน้าอกเขาออกก่อนนะคะ หน้าอกตัวนี้ จะเป็นหน้าอกตัวผู้ตัวเมียก็ตาม เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆจับเอาขาเขา นะคะ เนี่ย มันจะขาดออกจากกันก็ช่างนะคะ แล้วก็แกะสองข้าง ถ้ามันถ้าแกะทีเดียวมันออกมาหมดก็สบายนะคะ อันนี้คือ อันนี้แม่รักจะสาธิตให้แกะให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้คือ นี่คือปูที่แม่รัก ละไอแกะออกจากกันแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังจะมีขั้นตอนต่อไป แต่ตอนนี้แม่รักขอแนะนำก่อน อันดับแรกที่เราจะมีเครื่อง แน่นอนถ้าเราแกงปูเราก็ต้องมีปูอยู่แล้วนะคะ อันดับแรก ต่อไปก็คือพวกพริกแกงเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีตะไคร้ ใส่เยอะไหม พริกใส่เยอะไหมก็ดูที่ปริมาณของการแกงของเรานะคะ ว่าเราจะแกงมากแกงน้อย อีกตัวหนึ่งนะคะในรักลืมเมื่อกี้ก็คือกระเทียมนะคะ สามอย่างนี้เราจะตำเป็นน้ำพริกนะคะ ตัวนี้สามอย่างนี้ ใส่ขนาดไหน อันนี้ให้เรากะประมาณเอานะคะ แล้วแต่ใครแกงมากแกงน้อย ว่าแกงของเราเยอะไหม ถ้าแกงไม่เยอะก็เราก็ไม่ใส่เยอะ ถ้าแกง น้อยเราก็ใส่ใส่แกงเยอะเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ ต่อมาก็มีข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็คือที่เราใช้ใส่ลาบใส่ก้อยอะไรของเรานั่นแหละนะคะ คือข้าวคั่ว ตัวนี้เหมือนกัน มันอยู่ที่เรานะคะ ว่าเราจะใส่ขนาดไหน ข้าวคั่วนี้จะใส่ตอน น้ำเดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งเดี๋ยวแม่แม่รักจะบอกแล้ว เราจะใส่ขนาดอะไร คือเราจะใส่ไปเรื่อยๆ ค่อยๆดูไปนิดๆ คือเราชอบแบบไหน เราชอบข้นๆไหม ถ้าเราไม่ชอบข้นเราก็จะไม่ต้องใส่เยอะให้มันเป็นน้ำๆนะคะ บางคนคนอีสานนี่เขาจะกินกับข้าวเหนียวนี่เขาจะเอาข้าวเหนียวคุย แกงอุกระปูนี่เขาจะใส่ข้นใส่ใส่เยอะมากบางคนนะแต่จริงก็ใส่เยอะก็ไม่อร่อยหรอกนะคะ และขั้นและเคล็ดลับของข้าวคั่วนะคะต้องคั่วใหม่ๆ หอมๆนะคะ มันถึงจะอร่อย แล้วแกงมันจะอร่อย แล้วก็อย่าคั่วให้มันสีออกเป็นสีดำถ้าคั่วออกเป็นสีดำเนี่ยเวลาเราแกงออกมาสีมันจะไม่น่าดูไม่น่าชิมนะคะ ไม่น่ากินนะคะ อ่า ทีนี้มาดูผักนะคะ ผักที่เราจะใช้ใส่ที่ไม่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือแมงลักนะคะ กับต้นหอมนะคะ นอกนั้นผักอะไรเราอยากใส่ผักอะไรก็ได้อยากใส่บวบ ถ้ามีบวบอ่อนแล้วก็ฝานบวบใส่เหมือนเราแกงหน่อไม้ ตัวนี้เป็นผักกาดนะคะ ผักกาด ต้นเล็กๆที่เขาหน้านี้มีเยอะหน้าหน้าหนาวนี่มีเยอะนะคะต้นเล็กๆ แล้วก็ผักชีลาวนี่ก็ไม่น่าจะขาด แต่จริงๆแล้วผักชีลาวกับผักกาดนี้เราจะกินเป็นผักสดตอนเรา กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ตัวนี้ นะอันนี้แมงลักนะคะ แมงลักนี่เราจะใส่ ตอนเราจะ ตอนเราจะเสร็จแล้วนะคะ และอีกอันนึงที่อาจจะมีคนบางคนว่าเอ้เราเราเราไม่ใส่เนื้อใส่ปลาใส่อะไรหรอ หนึ่งปลาเราจะใส่ก็ได้นะครับเหมือนเราแกงนี่แหละเราแกงปลาช่อนปลาดุกอะไรเราก็ใส่ได้นะคะหรือเป็นกบนะคะก็ได้หรือไก่ก็ได้นะคะที่ที่เขานิยมใส่ก็คือมีไก่มีกบ มีปลานะคะปลาก็สมัครไม่ตัวไม่ใหญ่ก็ได้นะคะแต่แม่รักแกงวันนี้ที่จะแม่รักจะสาธิตให้ดูนั้นแม่รักไม่ได้เอา กบเอาปลาเอาไก่มาทำนะคะแม่รักจะแกงแต่ปูใส่ผัก ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกแกงก็มีแค่นี้แหละนะคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้มีแค่นี้นะคะอันนี้เอาแม่รักพูดในครั้งครั้งหนึ่งตัวนี้คือน้ำพริกที่เราจะตำแต่ตะไคร้ตัวนี้นะคะนะแม่รักหั่นเพื่อจะเอาไว้ลงในแกงอีกทีหนึ่งให้มันหอม แต่ถ้าเรามีหรือ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เราไม่ใส่ก็ได้คือใบมะกรูดก็คือมันเป็นการดับกลิ่น นะคะอันนี้ปูที่แกะแล้วนะคะส่วนการแกะนั้นแม่รักก็สาธิตให้ดูแล้ว นะคะการล้าง อันนี้ก็คือข้าวคั่วนะคะ อันนี้ก็คือผักที่เราจะใส่ที่ผักที่จำเป็นที่สุดก็คือ แมงลักนะคะแมงลักนี่จะขาดไม่ได้เลย นอกนั้นก็ใส่บ้างใส่ได้ไม่ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะหรือจะมีผักอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นผักกาดดอกดอกเหลืองๆนะที่ที่บ้านเราเรียกผักกาดดอกนะคะ อ่าก็ใส่ได้ตัดใส่ได้เหมือนกันนะคะ ใส่อะไรผักที่เรา แกงอ่อมแกงอะไรเราใส่เข้าไปได้พวกมะเขือมะเขือแต่มันแต่มะเขือเขาไม่ค่อยนิยมใส่นะคะ ส่วนมากจะเป็นผักเนี่ยผักชีลาวแต่ผักชีลาวเราจะกินเป็นสดๆก็ได้ ทีนี้แม่รักขอแนะนำเรื่องผักผักที่มากินกับแก้มกับเขา อร่อยมากเวลาเราทานน่ะคือผักบ้านเราเรียกผักสะเม็กนะคะผักอีสานเราเรียกผักสะเม็ก นะอร่อยนะคะมากินกับแกงแกงกระปูหรืออุ่มเออกระปูอุกระปูเนี่ย อ่าต่อไปแม่รักก็จะ โขกนะคะโขกไอ ตัวนี้นะคะเราจะใช้โขกนะคะโขกให้ละเอียดนะคะอันนี้แม่รักขออธิบายขออธิบายนิดนึงก่อนอันนี้เราจะโขกให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็กรองเอาน้ำนะคะแล้วเอาจะน้ำนั่นแหละไปแกงและตัวนี้ล่ะตัวนี้นั้นเราจะ อ่าเอาเอาใส่ลงในแกงเลยนะคะแต่ก่อนจะแต่ก่อนจะเอาลงใส่นั้นเราจะเอา เอาไขมันมันเหลืองๆนี่ออกซะก่อนโดยเอาปลายช้อนนะคะปลายช้อนแค่ ออกนะคะตอนช่วงตำนั้นแม่รักจะไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะเดี๋ยวตอนตำเสร็จหรือว่าตอนเราใส่น้ำเราจะกรองเอาน้ำนะแม่รักจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือแม่รักเอาลงในครกแล้วแม่รักก็โขกนะคะ เนี่ยแม่รักโขกโขกให้ละเอียดเลยนะคะอันนี้ โขกจนละเอียดแล้วเราจึงจะเอาน้ำใส่ แล้วเราก็จะกรองเอาน้ำของเขานั่นแหละไปเป็นน้ำแกงนะคะ พอเราโขกแล้วเราคิดว่ามันละเอียดแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำแต่รอบแรกอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะใส่น้ำทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆกรองเอานะคะเดี๋ยวแม่รักจะกรองครั้งหนึ่งแม่รักไม่มีคนจับกล้องก็เลยต้อง อ่าทำอยู่คนเดียวก็เลยต้องต้องได้ ให้เพื่อนดูนี่คือน้ำที่แม่รักกรองเอารอบแรกนะคะ
นี่ทีหลัง
นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนะคะ เนี่ย นิดเดียว แล้วก็แม่รักก็จะโขลกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โขลกให้มันเนื้อปูออก เพราะว่าเวลาเราโขลกแล้ว เวลาเรามากรองอย่างนี้ <coughs> เนื้อปูจะได้ออกมาอยู่ในน้ำด้วยนะคะ มันจะทำให้ความอร่อยมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่รักจะโขลกแล้วก็กรองอีกครั้งพริกแกะพริกที่จะใส่ในแกงที่แม่รักตำแล้วนะคะ มีสามอย่างมี กระเทียมมีพริกพริก แล้วก็มีตะไคร้เรา หั่นฝอยนะคะ ส่วนตัวนี้คือน้ำนะคะ น้ำที่เราจะได้จากปูนะคะ แม่รักแม่แกงไม่เยอะเพราะว่าปูเราไม่เยอะ ถ้าเราแกงเยอะกว่านี้ปูมันน้อยมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ จริงๆแล้วถ้าจะให้อร่อยมากกว่านี้ก็ต้องมีเนื้อกบเนื้อปลาลงไปนิดหน่อย แล้วก็มีหอยนะคะ จริงๆก็มีหอยด้วยหอยจูบเราจะต่อยหอยต่อยตูดมันแล้วก็เอามาต่อยจูบก็ได้ หรือจะเอาตัวหัวมันแกะเอาหัวหอยนะลงมาแกงใส่ก็อร่อยนะคะส่วนมากชาวบ้านเขาจะชอบใส่หอยเข้าไปด้วย แต่พอดีเมื่อวานนี้แม่รักหาหอยไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ แม่รักก็จะแกงเฉพาะปูนี่แหละนะคะ ใส่ข้าวคั่วใส่ผักก็พอนะคะ นะคะ อันนี้แม่รักเตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้แม่รักจะให้ดูการแกะ มันออกจาก จาก กระดองของเขานะคะเราแกะไอเราจะเอามันออกจากดองกระปูนี่เราจะ เอาเอาหางช้อนแบบนี้นะคะ แคะแคะลงไปในน้ำเลยนะคะ แต่อองแต่ตัวกระดองมันนั้นเราเอาไว้ใส่ทีหลังตอนใกล้แกงใกล้จะสุกหรือว่า นั่นนู่นละนะคะเราก็ใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราใส่แต่ไขมันเขาก่อนให้เขา คือความอร่อยของเขาจะอยู่ที่ตรงไขมันนี่แหละ ถ้าปู ไม่ใช่หน้าที่มันมันแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ จะอร่อยก็ตรงปูมันหน้าหน้านี้แหละหน้านี้ปูมันจะมีมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่สำคัญก็คือหาปูยากสุกตอนนี้หาปูธรรมชาติค่อนข้างจะยากแล้วนะคะ บางที่ก็ยังมีการเลี้ยงปูขายเลย เพราะว่ามันปูมันหายากในตามท้องนามันโตไม่ทันคนนะคะ นี่คือการแกะนะคะ หางช้อนอย่างนี้นะคะ แค่เอาตัวมันมันเหลืองๆมันนี่ออกใส่ เราไม่ไม่ไม่แกะออกหมดก็ได้นะคะ ถ้าตัวไหนมันเล็กๆน้อยๆหรือตัวมันน้อยก็ไม่ต้องเอาใส่นะคะ เราก็เอาไว้ติดไว้ใน กระดองเขานั่นแหละ แต่ที่เราออกมาเพื่อให้มันอร่อยมันมันนะคะ อ่ะแม่รักก็ลืมแนะนำอีกอันหนึ่งคือที่เราจะใส่อีกคือพวกเกี่ยวกับความเค็ม ความเค็มก็มีน้ำปลา มีปลาร้านะคะ ปลาร้านี้ ถ้าไม่ใส่ถ้าคนอีสานเนี่ยถ้าไม่ใส่ก็คือไม่อร่อยนะคะ นั่นคือต้องใส่นะคะปลาร้าแต่ถ้าคนไหนไม่ชอบปลาร้าก็ใส่ใส่บ้างนิดหน่อยหรือไม่ใส่ก็ได้ แต่แต่ เกลือกับน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วก็ผงชูรสก็ของธรรมดาอยู่แล้วทำอาหารทำอาหารไม่มีผงชูรสนี่ก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องมีผงชูรสนะคะ เนี่ยอันนี้คือน้ำแกงที่จะเอาขึ้นไปต้มนะคะ ทีนี้แม่รักก็จะนี้เตาแม่รักก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแม่รักซื้อมายังไม่มีเวลาเปลี่ยนเลยนะคะซื้อเตาใหม่มาไว้ใช้ในหลังปีใหม่อยู่แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนออกเลยนะคะ ยังเป็นหัวเก่าอยู่เนี่ยเราก็ต้ม ต้มถึงตอนไหนต้มถึงมันเดือดนั่นแหละนะคะพอมันเดือดแล้วก็ ปรุงน้ำปลาร้าน้ำปลาไอ้น้ำปลาลงไปนะคะ นี่คือขั้นตอนการ แกงในใส่ในไฟนะคะแม่รักก็จะให้ดูไปนะคะ อะตอนนี้แกงน้ำแกงก็เริ่มเดือดเยอะแล้วนะคะ ก็เลยแม่รักก็เลยว่าจะ อ่า แม่รักว่าจะเติมปรุงเลยนะคะเนี่ยแม่รักอันดับแรกแม่รักจะใส่ปลาร้าปลาร้านี่เป็นปลาร้าที่แม่รักต้มไว้นะคะ เป็นน้ำปลาร้า นะคะก็เราก็กะเอานะคะ ทุกอย่างถามว่าใส่เท่าไหร่ก็กะเอานะคะ ใส่ กะว่ามันจะเค็มหรือไม่เค็มแค่นั้นเองนะคะ ใส่เยอะถ้ากลัวเค็มเราก็ไม่ใส่เยอะนะคะ เราค่อยเติมทีหลังได้ เราก็เติมผงชูรสลงไปนะคะ เพื่อจะให้ ตามที่เราชอบนะคะ ให้มันอร่อยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เลยมันก็ไม่อร่อย แต่ถ้าใส่ถ้าบางคนชอบ กินอาหารชอบใส่น้ำตาลนะแม่รักนั้นไม่ชอบเลยนะคะ โดยเพราะอาหารพื้นบ้านนี้ ถ้าเป็นอาหารพื้นๆเนี่ยไปใส่ปลาร้าจะไม่อร่อยเลยนะคะ นี่คือน้ำเขาเดือดเยอะแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆเอาข้าวคั่วนะคะ ลงข้าวคั่วนี่เราจะไม่ลงทีละเยอะนะคะ เราจะลงทีละน้อยให้เขา อมเอาน้ำก่อนนะคะ ถ้าเราลงเยอะทีเดียวมันจะเป็นก้อนนะคะ เราเอาขณะที่เราลงเราต้องคนไปด้วยนะคะ เราต้องคนเข้าไปด้วย เราต้องคนๆเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าเรากลัวเขาเยอะก็เราก็ดูก่อนว่า เอ๊ะเขาเวลาเขาพองหรือเวลาเขาบานเวลาเขาอมน้ำแล้ว มันจะทำให้ น้ำแกงเราข้นไปไหมนะคะ ถ้ามันข้นถ้าเราไม่ชอบข้นเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเออเราอยากให้มันข้นหน่อยหรือเอาไว้ง่ายเอาตามความพอใจนะคะ ตัวนี้ ใส่ข้าวคั่วเนี่ยใส่เยอะใส่น้อยก็ได้ทั้งหมดนะคะ แม่รักก็ ชอบใส่แบบไม่เยอะไม่น้อยไม่มากนะคะ ไม่มากไม่น้อยพอดีนะคะ คือไม่ไม่เป็นน้ำมากเกินไปไม่ไม่เละไม่ อะไรล่ะเขาเรียกว่ามัน มันเยอะมันก็จะเหนียวเกินไปนะคะ ไม่ไม่ชอบให้เหนียวเกินไป อ่าตอนนี้ก็คิดว่ากำลังน่าจะกำลังพอดีแล้วนะคะ กำลังหอมอร่อยเลยค่ะ กำลังหอมนะคะขณะนี้ ก็ยังนั่นอยู่เอาพอดีมันเหลือนิดหน่อยแม่รักจะใส่ให้หมดซะนะคะก็คงไม่เหนียวเกินไปหรอกนะคะ ทีนี้ถ้าเรากะว่าข้าวเรา ใส่ได้แล้วได้ที่แล้วนะคะเราก็เอาเปลือกอันนี้ลงเลยนะคะ เอากระดองเขาเนี่ยลงไปเลยให้เขาสุกคือถ้ากระดองเขาสุกก็จะเหลืองนะคะ สีเขาจะเหลืองเนี่ยกำลังพอดีนะคะถ้าขนาดนี้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่อืดหรือถ้าข้าว คั่วไม่อืดมากกว่านี้นะคะกำลังขนาดนี้กำลังพอดีนะคะ ตอนนี้เราอยากชิมก็ได้นะคะ แม่รักเรายังยังจืดอยู่นะคะแต่แม่รักจะใส่น้ำปลานิดนึงเพราะยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยใส่แต่ปลาร้านิดเดียว แม่รักคิดว่าน่าจะได้ที่แล้วนะคะแม่รักจะ เอาผักลงนะคะ เอาผักลงสักพักหนึ่งผักมันยุบแล้วก็โอเคเราก็ถือว่าเราใช้ได้แล้วนะคะ นี่คงจะ ได้ที่แล้วนะคะตอนนี้เราจะเอาผักลงแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงทีละผักเราคิดว่าผักตัวไหนมันจะสุกช้าเราก็เอาลงก่อนนะคะ ก็ตามๆกันลงนั่นแหละนะคะ ก็เอาลงแล้วคนไปพร้อม ตอนนี้น้ำผักก็จะออกมาบ้างอันนี้ถ้าคนบางคนไม่ชอบเหนียวนั้น <coughs> จะคิดว่ามันเหนียวเกินไปนะคะตอนนี้ เราก็เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะถ้าเราไม่อยากให้มันเหนียวมาก เนี่ยผักอาจจะเยอะกว่ากว่า น้ำกระปูก็ได้นะคะเนี่ย มันก็เหมือนมันก็คล้ายๆกับแกงอ่อมบ้านเรานะคะตัวนี้ แค่มันมีปูแค่เราตำปูใส่แค่นั้นเองนะคะ หรือเรียกอีกแบบนึงเขาก็เรียกว่าแกงอ่อม เราจะเรียกอีกแบบนึงว่าแกงอ่อมปูนะคะ พอเราผักต่างๆเราใส่ได้เหมือนกันกับเราแกงอ่อม ปลาแกงอ่อมไก่แกงอ่อมเนื้อนี่แหละนะคะ อันนี้ก็เรียกแกงอ่อมปู รู้สึกว่า ผักเขาจะเยอะไปนิดนึงนะคะแม่รักเลยเติมน้ำให้ มันมีน้ำหน่อย ถ้าเขาเดือดทีนี้ก็ได้แล้วนะคะได้ที่แล้ว หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบผักมากก็ใส่น้อยลงก็ได้นี่แม่รักก็ใส่ผักเยอะไปตามภาษาเจ้าของ ตามภาษาเจ้าของชอบผักนะคะ ก็เลยใส่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะเนี่ย อันนี้คือแกงที่แม่รัก คิดว่ามันจะเสร็จแล้วแหละนะคะสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้คือแกงปูแม่รักเมื่อ ใส่ถ้วยแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ แกงอ่อมปูของแม่รักก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หอมน่าทานเชียวค่ะ ขอเพื่อนๆลองทำดูนะคะ จะอร่อยขนาดนี้แบบแม่รักทำไหมนะคะ คลิปนี้แม่รักก็ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ